ผมชื่อเบียร์ครับ ผมขอเล่าเลยละกันครับ หกปีที่แล้ว ผมได้มีโอกาสไปภูกระดึง ผมกับเพื่อนตอนสมัยเรียน จะหาโอกาสไปกันสักครั้งหนึ่ง แล้วก็มีโอกาสได้ไปครับ กลับมาพูดได้เลยว่าเข็ดไปนานครับ แต่ทุกๆครั้งที่วนกลับมาช่วงเวลาเดิมของปีที่เราเคยไป เราก็รู้สึกว่าอยากจะกลับไปอีกสักครั้งหนึ่ง